ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้มาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2563 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในราศีกรกฎนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างฉะนั้นถ้าคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันเลยว่าชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ <coughs> คนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎเนี่ยตอนนี้มีตำแหน่งของดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสเล็งลัคนามันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจหรือรู้สึกมีความกังวลใจอยู่ 2-3 เรื่องในช่วงนี้เรื่องแรกก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องที่2อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนและธุรกิจต่างๆนะครับฉะนั้น2เรื่องนี้ผมจะโฟกัสไปที่เรื่องแรกก่อนถ้าคุณโฟกัสในเรื่องของความรัก หากคุณมีคู่ชีวิตนะครับหรือแต่งงานแต่งการใช้ชีวิตกันมาในระดับหนึ่งแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกกังวลใจเพราะตำแหน่งของแฟนหรือคู่รักของคุณถึงแม้จะเล็งลัคนาของคุณแต่มันก็ยังมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริมาทับในเรือนของคู่ครองหรือเรือนปัตตนินั่นเองมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ากังวลใจแทนคู่คู่คุณจะเป็นอะไรไหมมีเคราะห์ไหมมีความเครียดไหมมีปัญหาสุขภาพอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือไม่ก็ ตัวของคุณเองก็อาจจะมีปัญหากับคู่ครองหรือคู่ชีวิตของคุณคุยกันแล้วใช้ชีวิตร่วมกันแล้วมาในระดับหนึ่งแต่มันรู้สึกว่ามันมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องกระทบกระทั่งกันอยู่ตลอดเวลาคุณก็ต้องลองพิจารณาดูว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะ ตำแหน่งของดาวเสาร์เล็งลัคนาของคุณมันเป็นดวงพินทุบาทหรือดวงแตกเรื่องความรักและดาวเสาร์ตัวนี้มีระยะเวลาที่จะอยู่เล็งลัคนาคุณ2 ปีครึ่งส่วนดาวพฤหัสมาจากเรือนอาริส่วนหนึ่งแล้วก็มาจากเรือนสุภาส่วนหนึ่งมันจะอยู่เล็งลัคนาของคุณแค่4 เดือนเศษเท่านั้นฉะนั้นในช่วงนี้คุณก็จะว้าวุ่นใจกับความรักหรือคู่ชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องบวกเรื่องลบมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นคุณควรจะใช้เหตุผลในการใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตอันไหนที่คิดว่า มันเป็นปัญหาที่มันจะต้องเกิดปัญหาใหญ่ก็อย่าคุยอย่าพูดนะครับเลี่ยงๆไปนะครับไม่โต้ตอบผมว่ามันน่าจะรักษาความสัมพันธ์ของคุณไว้ได้อย่างยาวนานแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณอดทนไม่ได้แล้วมันต้องมีเอฟเฟกต์ในเรื่องนี้บางทีมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเจอปัญหาใหญ่หรือปัญหาหนักก็ได้อยากจะให้คุณใช้สติและใช้เหตุผลให้มากพอนะครับส่วนคนที่ยังโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครใหม่สักคนหนึ่งอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้มากหน่อยแต่ตัวเลือกคุณก็ต้องพิจารณาเพราะว่ามันเยอะมากหรือตัวเลือกมาก บางคนก็อาจจะดี 7 ด้านเสีย3ด้าน บางคนก็อาจจะดี6ด้านเสีย4ด้านฉะนั้นมันไม่ค่อยจะลงตัวในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เหตุผลความชอบมันก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นคุณก็ต้องควรจะเลือกคนที่เสียน้อยที่สุดนะครับหรือดีมากที่สุดเพื่อจะเป็นคู่ชีวิตหรือเป็นแฟนคุณเป็นคู่คุณในอนาคตข้างหน้าก็ต้องใช้ความคิดแล้วก็ใช้ เวลาในการที่จะมองในการที่จะพิจารณาดูไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวอาจจะได้ของปลอมทำเหมือนแล้วก็มานั่งเสียอกเสียใจในภายหลังเพราะในยุคนี้ผมบอกได้เลยว่าความรักทุกครอบครัวล้วนแล้วแต่มีปัญหาถ้าไม่มีความอดทนมากพอผมว่าปัญหาความรักเกิดขึ้นได้กับทุกคู่แน่นอนแล้วก็ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ต้องระมัดระวังในเรื่องไว้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างผมว่าดวงการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎยังโอเคอยู่ถึงแม้ดาวอังคารซึ่งเป็นดาว เรือนกรรมะเรือนงานของคุณโคจรตกในเรือนของราศีมีน มาตั้งแต่เดือนตุลาแต่ราศีมีนก็ยังถือว่าเป็นเรือนชะตาที่ไม่เสียเป็นเรือนสุภะแต่ดาวอังคารเจ้าเรือนกรรมะของคุณเนี่ยมันเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังตอนนี้ถอยหลังอยู่ในราศีมีนมันก็ยังโอเคอยู่นะครับอาจจะทำงานหลายจ็อบทำงานหลายที่ทำงานหลายตำแหน่งนะครับแต่บางทีรายได้อาจจะแค่ตำแหน่งเดียวนะครับแต่ถ้าคุณยังมีอาชีพมีงานทำอยู่ผมว่าคุณมองในด้านนี้ดีกว่าอย่างน้อยก็ยังมีรายได้มีเงินเดือนเอามาเลี้ยงครอบครัวนะครับงานจะหนักงานจะเหนื่อยหน่อยก็ช่างมันนะครับผมว่าถ้าเข้าใจเป็นแบบนี้ถือว่าโอเคเลยฉะนั้นเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎตอนนี้งานมากก็ทำต่อไปหรือมีงานหลายจ็อบหลายหน้าที่ก็เดินหน้าต่อไปผมว่ามันเป็นบวกไม่มีอะไรจะเสียแน่นอนแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของการเงิน ของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ก็ยังถือว่ายังหมุนได้อยู่ยังถือว่ายังพอหาได้อยู่แต่การเงินตอนนี้มันอาจจะไปใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องบริวารเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องหรือเกี่ยวกับเรื่องของบุตรของเรา <coughs> ถ้าครอบครัวใดมีบริวารลูกน้องก็หามาได้ก็ต้องจ่ายค่าแรงจ่ายค่า เช่าจ่ายค่า สวัสดิการต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไปแต่ถ้าไม่มีบริวารลูกน้องแต่เป็นเรื่องบุตรเรื่องลูกก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของบุตรหรือลูกมากสักหน่อยในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การปิดเทอมอาจจะเป็นช่วงสั้นๆประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่เกิน2อาทิตย์ก็เปิดกันแล้วบางทีเราก็ต้องมีการจ่ายค่าเทอมซื้อชุดนักเรียนใหม่นะครับซื้อหนังสือใหม่ตำราใหม่ก็อาจจะช่วงนี้ใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะนิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแต่ก็ยังพอหมุน <coughs> พอหาได้อยู่ก็คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาให้ต้องซีเรียสหรือกังวลใจแต่อย่างใดนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภตำแหน่งของดาวโชคลาภของคุณคือตำแหน่งของดาวศุกร์นะครับตอนนี้มาอยู่ในตำแหน่งของเรือนพันธุและมันก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยและในตำแหน่งของเรือนลาภะมีราหูจรอยู่ด้วยฉะนั้นความหมายมันตีว่า ถ้าคุณจะมีโชคมีลาภอาจจะได้จากญาติผู้ใหญ่คุณเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่โอเคมีโอกาสที่ญาติผู้ใหญ่จะช่วยเหลือไม่ว่าใครก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณไม่มีญาติผู้ใหญ่คุณจะขายทรัพย์เพราะว่าลาภมาจากพันธุจะขายทรัพย์สินที่มีอยู่บางคนอยากจะขายที่ดินบางคนอยากจะขายตึกบางคนอยากจะขายบ้านนั่นแปลว่าคุณก็มีโอกาสที่จะขายบ้านได้เงินได้ทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามาหรือแม้กระทั่งในเรื่องของพินัยกรรมมรดกหรือที่ดินเพราะตำแหน่งราหูเรือนมรณะมาตกในเรื่องของทรัพย์แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นโชคเป็นลาภเราบางครอบครัวอาจจะได้พินัยกรรมบางครอบครัวอาจจะมีมรดกที่ดินหรือบางครอบครัวอาจจะได้เงินจากประกันชีวิตหรือได้เงินจากฌาปนกิจก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะได้มันมาเหมือนกันหรือไม่ก็ คุณอาจจะคาดหวังว่าซื้อลอตเตอรี่แล้วมีโอกาสได้ถูกรางวัลก็ มั่นใจเหลือเกินว่าตลอดระยะเวลาที่ราหูอยู่ในเรือนของโชคลาภเป็นระยะเวลาประมาณปีกว่า ผมมั่นใจว่างวดใดงวดหนึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภมีความเป็นไปได้ถ้าคุณยังซื้อมันอยู่ยังเสี่ยงมันอยู่โอกาสที่จะได้มีความเป็นไปได้แน่นอนนะครับก็เรื่องสุขภาพก็ไม่ค่อยที่อยากจะให้คุณประมาทดีกว่าฉะนั้นเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยก็ต้องระมัดระวังอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทขับรถก็อย่าเร็วนะครับมีสติหรืออย่าดื่มอย่าเมานะครับในขณะขับรถอันนี้ก็พอจะช่วยได้นะครับเอาละผมก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้แล้วกันแต่ถ้าคุณฟังคลิปของผมในครั้งนี้แล้วอยากจะตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาดูดวงกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับโทรมาที่หมายเลข 0992129463 ID Line ก็คือภูมิ Astro 3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับฉะนั้นหากคุณชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ